ก็สำหรับเรื่องวันนี้นะครับ มันจะเป็นการที่ผมเนี่ยมาตอบคำถามที่ทุกคนชอบเข้ามาถามผมไม่ว่าจะเป็นแบบใน Facebook ใน Instagram นะครับ คือสิ่งที่คนจะถามมากที่สุดคือทำยังไง ผมถึงสามารถออกกำลังกายได้ทุกวัน เพราะว่าทุกๆวันเนี่ยหนูกลับมาหรือว่าผมกลับมาเนี่ยมันก็เหนื่อยแบบโอ้ไม่อยากที่จะออกกำลังกายรู้สึกไม่มี motivation ไม่มีแรงบันดาลใจ เอาจริงๆนะมันเป็นคำถามที่ผมอ่ะก็ก็ตอบไปบ่อยเหมือนกัน แล้วก็เคยทำคลิปไปแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็อยากที่จะมาทำใหม่ให้มันกระชับเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ให้มันจบไปเลย ถ้ามีคนถามเนี่ยผมก็จะส่งคลิปนี้ให้เขาดูนะครับ ก็จะได้จบๆกันไป คราวนี้เนี่ยคนที่ถามคำถามแบบเนี้ยส่วนใหญ่อะผมมองว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลย หรือว่าออกบ้างแต่ว่าแบบน้อยมากๆ สิ่งที่เขาต้องการอ่ะอาจจะเป็นการที่เขาอยากที่จะสร้างนิสัยในการออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นหลักของเราอ่ะมันคือการที่เราตัดเรื่องการแบบพวกตารางเวทที่แบบว่าเออมันต้องมีวันพักหรือว่าวันอะไรไปเลยนะครับ ประเด็นหลักของเราคือการสร้างนิสัยให้เราเนี่ยสามารถออกกำลังกายให้มันได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นแล้วเราอาจจะไม่จำเป็นต้องออกหนัก แต่เราออกเบาๆ และสามารถออกได้ทุกวันจะดีกว่า เพราะฉะนั้น step แรกของเราในการที่จะเลิกตั้งคำถามนี้ก็คือการที่เราหาวิธีใดก็ได้ครับ ให้เราสามารถที่จะออกกำลังกายได้ทุกวัน ไม่เว้นแม้แต่วันที่เรารู้สึกว่ามันมันเหนื่อยแล้วก็ไม่อยากที่จะทำอะไร เพราะว่านั่นคือนั่นคือเฟสหลักของเราตอนนี้ที่เราจะต้องทำนั่นคือออกกำลังกายยังไง ให้มันได้ทุกวัน พอพอมันออกได้แล้วเนี่ย หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนตารางอะไรมันเรื่องของเราละ เพราะว่าเราสามารถที่จะสร้างนิสัยในการที่เราจะรักในการออกกำลังกายได้แล้ว คราวนี้เนี่ย เออ แล้วแล้วถ้าเป็นคนที่ยังไม่เคยออกกำลังกาย หรือว่ายังไม่กล้าที่จะเริ่มออกกำลังกายเนี่ย เราจะเริ่มยังไงสำหรับผมนะ ในตอนแรกที่ผมเริ่มที่จะออกกำลังกายอ่ะมันคือการที่เรามีแรงบันดาลใจ เรามีแรงจูงใจอะไรบางอย่าง ที่แบบอยู่ๆมันมาจุดประกาย ก็คือตอนนั้นน่ะ ผมอะไปเห็นเพื่อนที่แบบว่าหุ่นดีมากๆมีซิกแพคมีทุกอย่างเนี่ยมันมันโพสต์ลงใน Facebook แล้วก็แบบว่าเพื่อนผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงเนี่ยไปไปชอบมันเยอะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยการหุ่นดีมันมันดีอย่างนี้เหรอวะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ทำได้นะไอ้เหี้ยเราก็เคยออกกำลังกายเราออกหนักกว่ามันอีก บางทีมันอาจจะไม่ได้ออกหนักกว่าเราอะแต่ว่ามันก็มีหุ่นที่มันดีได้ เราแค่ขี้เกียจเราแค่ขี้เกียจแล้วก็ยังไม่กล้าเริ่มยังไม่อยากที่จะออกกำลังกาย เพราะว่ารู้สึกว่าอ่าไม่มีเวลาทั้งที่ช่วงนั้นน่ะ ผมว่างแทบทั้งวันน่ะ เพราะว่าผมอ่ะผมมาซิ่วเว้ยผมซิ่วแล้วผมมีเวลาแบบเตรียมสอบเป็นปีอ่ะการที่เราจะมีเวลาออกกำลังกายมันมีอยู่แล้วอ่ะ ยังไงมันก็มีแต่ว่าเราก็พยายามหาข้ออ้างอะไรก็ได้แบบว่าโอเคเราเดี๋ยวเราจะอ่านหนังสือนะเราจะไม่ออกกำลังกายเอาเวลาไปอ่านหนังสือดีกว่าออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงอ่านหนังสือได้กี่หน้าอะไรประมาณเนี้ย มันก็เป็นข้ออ้างที่แบบผมหาให้ตัวเองมาตลอดนะครับจนสุดท้าย ผมก็ตั้งเป้าหมายว่าโอเค เราจะเปลี่ยนละ เราจะเริ่มออกกำลังกาย พอเราตัดสินใจแบบนั้นอะว่าโอเคเราจะออกกำลังกายแล้วสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำถัดไปคือหาตารางอะไรก็ได้ครับที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเราทำได้ทุกวัน ในสมัยแรกที่แบบว่าผมเริ่มอะผมเริ่มจากการวิดพื้นสามสิบวันก็คือหนึ่งเดือนใช่ไหมมันมีแบบ challenge ใน YouTube นั่นแหละแบบว่าคนคนนี้แม่งวิดพื้นสามสิบวันแล้วหุ่นแม่งเปลี่ยนแปลง ผมก็ทำตามนั้นอ่ะเพราะมันง่ายดีวิดพื้นวันละร้อยไม่ได้ยากอะไรแบ่งเป็นสิบเซตไม่ได้ยาก ผมก็ทำไปจนครบเดือนโดยที่แบบว่าผมก็ไม่รู้ตัวนะคือกลับบ้านมาก็โอเค ก็แค่วิดพื้นให้มันครบหนึ่งร้อยครั้งแล้วก็จบ โดยเฉลี่ยมันไม่เกินหนึ่งชั่วโมงหรอก หลังจากนั้นเดือนต่อมาผมก็เริ่มดึงข้อหนึ่งร้อยครั้งคืออันนี้ก็คือแบบผมมีพื้นฐานมาแล้วนะผมสามารถที่จะทำยังไงก็ได้ให้มันดึงครบอ่ะเพราะรู้สึกมันง่ายหนึ่งร้อยครั้ง หนึ่งร้อยครั้งอ่ะถ้าคุณแบ่งเซตดีๆนะ แป๊บเดียวสามสิบนาทีชั่วโมงเดียวจบละ สิ่งหนึ่งที่ผมสร้างในระหว่างทางตอนที่เริ่มออกกำลังกายในช่วงนั้นที่แบบว่าตัดสินใจที่จะออกกำลังกายจริงๆอ่ะมันคือการที่ ผมได้สร้างนิสัยไปละสร้างนิสัยในการออกกำลังกายทุกวันไปโดยที่ มันไม่ได้เป็นระยะเวลาที่นานแล้วก็กล้ามเนื้อก็ไม่ได้โตอะไรมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่มันเห็นได้ชัดก็คือเวลาที่เราจะ กลับบ้านมาแล้วเราจะ ทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย เราลืมอะไรไปหรือเปล่ามันก็คือการออกกำลังกาย อืมพอรู้สึกอย่างนั้นแล้วอ่ะมันจะทำให้นิสัยในการรักออกออกกำลังกายของเราอ่ะมันมันเพิ่มมากขึ้นเว้ยทุกคน เพราะฉะนั้น step ต่อมาหลังจากที่แบบว่าเรามีแรงบันดาลใจหรือว่ามี motivation แล้วอ่ะ ก็คือการเริ่มทำมันเว้ยคือการเริ่มทำมัน หาอะไรก็ได้การออกกำลังกายแบบ ที่เราชอบอ่ะการวิ่งการปั่นจักรยาน การตีแบดอะไรก็ได้ที่แบบเรารักเราชอบแล้วรู้สึกว่าเราสนุกกับมันได้ในทุกๆวันอ่ะเออเริ่มจากตรงนั้นก่อน คราวนี้เนี่ย สิ่งต่อมาที่อยากให้ทุกคนเนี่ยทำนั่นก็คือเลิกหาข้ออ้างว่าเราไม่มีเวลาเว้ย ทุกคนมีเวลาทุกคนมีเวลา ถ้าถ้าถ้าเราคิดว่าแบบเราไม่มีเวลาอยากให้ทุกคนน่ะเปิดโทรศัพท์ดู มันจะมี screen time ที่แบบว่าเราใช้เวลาในการเล่นโทรศัพท์อ่ะ ผมเชื่อนะว่าถ้าทุกคนเปิดมาในช่วงเนี้ยก็อาจจะบางคนอาจจะแบบสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงบ้างอ่ะเออนั่นแหละคือเวลาที่เราบอกว่าเราไม่มีเวลาเราเอาเวลาไปไถหมดแล้วอ่ะ คือในเวลานั้นนะคุณสามารถที่จะเอาเวลามาแบบว่าวิดพื้นได้ดึงข้อได้เพราะฉะนั้นแล้วมัน มันไม่ใช่ข้ออ้างที่จะบอกตัวเองว่าไม่มีเวลา เรามีเสมอ มันอยู่ที่ว่าอันไหนสำคัญต่อชีวิตของเรา ถ้าการออกกำลังกายเนี่ยมันมันสำคัญเนี่ย เราก็จะมีเวลาให้มัน ไม่ว่าอะไรก็ตามครับ สิ่งใดในโลกเนี่ย ถ้าสิ่งนั้นมันณ ณ เวลานั้นนะครับ มันคือสิ่งที่ สำคัญต่อชีวิตเราจริงๆอ่ะ เราจะมีเวลาให้มันเสมอเว้ย ไม่ว่าสิ่งใดก็ตาม ไม่มีเวลาอ่านหนังสือ ถ้า priority หรือว่าสิ่งที่ต้องทำและสิ่งที่สำคัญคือการอ่านหนังสือ คุณก็จะหาเวลาให้มันได้ หรือว่า เอาแบบว่า ให้ยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดก็แบบว่า ในช่วงที่เราไปเรียนมหาลัย หรือว่าตอนที่เราต้องไปศึกษาอะไรสักอย่างที่แบบว่าต้องห่างไกลพ่อแม่เนี่ย บางคนนะ ย้ำว่าบางคนอาจจะเป็นแบบว่าเวลาพ่อแม่โทรมาตามโทรมาเนี่ย จะรู้สึกว่าพวกเขากวนใช่ไหม แล้วก็รู้สึกว่า เวลาเขาชวนให้ไปเยี่ยมบ้างให้ไปหาบ้าง เราก็จะหาข้ออ้างว่า เอ้ย เราไม่มีเวลาไปหรอก แต่ในวันสุดท้ายในวันที่แบบว่าเขาป่วยหนักแล้วแบบว่า ไม่ไหวจริงๆอ่ะ แล้วเขาโทรมาบอกเราว่าเออแม่ป่วย พ่อป่วยเข้าโรงพยาบาล ต้องนอนโรงพยาบาล ณ วินาทีนั้นนะครับ เขาคือคนที่สำคัญที่สุดในโลกของเราอ่ะ เราก็จะหาเวลาไปหาเขาให้ได้ ไปเยี่ยมเขาให้ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เพราะว่า สิ่งนั้นมันคือสิ่งที่สำคัญสำหรับเราแล้วไง แต่ในระยะเวลาที่เราศึกษาหรือว่าเรียนอยู่ตรงนั้นอ่ะ เราไม่ได้มองเห็นความสำคัญ เพราะว่า เออ เขาก็ยังสบายดีจะไปหาทำไม แต่พอเขาป่วย พอเขาแบบต้องเข้าโรงพยาบาลอ่ะ เรากลับรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ เราก็จะหาเวลาไปหาเขาได้เสมอ ไม่ว่าตอนนั้นเราจะติดสอบ เราจะไม่มีเวลา สุดท้ายเราก็หาเวลาได้ เพราะฉะนั้นอ่ะ ทุกๆอย่างมันมันมีเวลาครับ มันอยู่ที่ว่าเราให้ สิ่งใดเป็นสิ่งที่มันสำคัญ มันเหมือนดราม่าล่าล่าสุดของเอ่ออะไร ซี เค Fast Work ใช่ไหมครับ ที่แบบว่า เอ่อไม่มีเวลาออกกำลังกาย แล้วเขาบอกว่า bullshit เนาะ เพราะว่าคุณก็ยังมีเวลาดู Netflix คือมันก็เป็นดราม่าได้เนาะ ก็คือแบบหลายคนก็ไปเข้าใจว่า เออ ซี อี โอ คนนี้บอกว่า เออ ให้เลิกดูซีรีส์แล้วก็ไปทำอะไรให้มันมีประโยชน์ แต่ถ้าตีประเด็นแล้วก็ไปดูคลิปดีๆ มันหมายถึงว่า คุณมีเวลาดูซีรีส์ คุณมีเวลาทำสิ่งแบบนั้นน่ะ คุณก็มีเวลาในการพัฒนาตัวเอง นี่คือการตีตีความแบบคนทั่วไปที่ควรจะเข้าใจนะ เออ เขาตีความแบบนี้ ก็ทุกๆคนนะครับ มีมีเวลานะครับ มีเวลาเสมอละ มันอยู่ที่ว่าสิ่งนั้นน่ะมันสำคัญต่อ ชีวิตเราหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตอนเนี้ยเราตัดสินใจว่า เราจะออกกำลังกายแล้วอะ เราก็ต้องทำให้สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันสำคัญ แล้วก็คิดเสมอว่าเรามีเวลาให้มันเสมอ ในข้อต่อมานะครับ ที่เราจะต้องเจอก็คือ หลังจากที่เราเนี่ยกลับมาจากที่ทำงาน กลับมาจากที่โรงเรียนอะไรก็ตามเนี่ย สิ่งที่ ทุกคนจะเจอนั่นคือ ความเหนื่อยเว้ย ความเหนื่อยที่แบบว่า โอ้ย กลับบ้านมาสี่ห้าโมงเหนื่อยอยากนอน นั่นคือสิ่งที่แบบว่าทุกคนจะเจอ แล้วก็จะล้มเลิกภารกิจในการออกกำลังกายได้แบบ เยอะมากๆอ่ะ ใครที่แบบว่าไม่ชินกับการที่จะสู้กับมัน สู้กับโมเมนต์ตรงเนี้ย จะล้มเลิกแล้วก็ล้มเหลวบ่อยมาก สำหรับผมนะ เวลาที่ผมเหนื่อยอ่ะ คืออย่างที่บอกว่าถ้าเราสร้าง habit ในการออกกำลังกายแล้วอ่ะ ต่อให้วันนั้นเรากลับมาเหนื่อยอ่ะ เราจะรู้ว่า เออ ถ้าวันเนี้ยเราไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ย เราจะนอนไม่หลับ เราก็จะพยายาม push ตัวเอง push ตัวเองว่ายังไงเนี่ย เราก็จะออกกำลังกาย คือไม่ว่านั้นมันจะเหนื่อยหรือเปล่า ไม่ว่าวันนั้นมันจะแบบขนาดไหนอะ เราก็จะหาเวลามาให้มันได้เสมอ เพราะว่าสิ่งสำคัญมันไม่ใช่แรงบันดาลใจ เพราะว่าเรากลับมาจากที่ทำงาน เรากลับมาจากที่โรงเรียนเนี่ย มันเหนื่อยนะ มันไม่มีแรงบันดาลใจ มันไม่มีอะไรหรอกทุกคนนะ มันกลับมา มันก็ไม่อยากทำอะไร แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะเอาชนะความเหนื่อย แล้วก็ความขี้เกียจของเราได้อะ มันคือคำว่าระเบียบวินัย คำว่าระเบียบวินัยมันแปลว่าเราทำในสิ่งที่มันควรจะทำ สิ่งที่มันถูกต้อง โดยที่แบบว่าบางครั้งอะเราไม่ได้อยากทำ นั่นคือสิ่งที่นักมวยหลายคนทำ คุณคิดว่าเขาอยากที่จะมาฝึกอยู่ในยิมทั้งวันเหรอ ฮะ หรือว่านักกีฬาที่แบบว่าต้องไปฝึกตลอด แล้วก็ออกกำลังกายตลอดอะ พวกเขาไม่ได้อยากทำตลอดหรอก มันก็เหมือนกับที่เราเบื่อที่ทำงานเนี่ยแบบว่าโอ้ทำไมเราต้องไปทำงานทุกวันเราเบื่ออะไรประมาณเนี้ย มันก็เหมือนกันแหละ ต่อให้คุณมี passion ในการรักในกีฬาของคุณขนาดไหนอ่ะ คุณก็ไม่ได้อยากที่จะออกไปฝึกออกไปออกกำลังกายทุกวันหรอก แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พวกเขามีอ่ะมันคือระเบียบวินัย ระเบียบวินัยคือสิ่งที่ตัดสินครับว่าเราเนี่ยจะเป็นผู้ชนะหรือว่าผู้แพ้ มันอยู่ที่ระเบียบวินัยในการฝึกฝนของเรา ถ้าคุณเป็นนักกีฬาเนี่ยมันวัดกันเลยว่าโอเค คุณมีพรสวรรค์นะ แต่คุณมีระเบียบวินัยในการฝึกแค่ไหนอะ เพราะว่าถ้าคนพรแสวงเขาไม่ได้มีพรสวรรค์มากมายอะ แต่เขาจะฝึกให้มันหนักให้เท่ากับคนที่มีพรสวรรค์อะ หรือว่ามากกว่า มันก็มีโอกาสที่เขาจะชนะ เพราะเขาไม่ประมาท คือผมอยากให้เรามี mindset อย่างนี้ เวลาที่แบบว่าเรารู้สึกเหนื่อยนะครับ คือมันเหนื่อยทุกคน ผมก็เหนื่อย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมมีตลอดคือระเบียบวินัยครับ มันคือการที่แบบว่า เออ ตารางมันกำหนดอย่างเงี้ย ผมก็ต้องทำ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ผมก็จะทำมัน มันก็มีแค่นี้ครับ จะทำยังไงให้ออกกำลังกายได้ทุกวัน มันก็มีแค่เนี้ย มันคือการที่เราเริ่มทำ เราจะเริ่มทำได้ยังไง ก็คือการหาแรงบันดาลใจที่จะทำให้เราเนี่ย ออกกำลังกายได้ทั้งชีวิต คือ คือผมไม่อยากให้ทุกคนแบบมี motivation ในการออกกำลังกายแค่แบบไม่กี่เดือนนะ หรือว่าปีหนึ่งอะไม่ดีหรอก ถ้าตั้งแล้วก็ตั้งให้มันออกกำลังกายได้ช่วยชีวิตเลยดีกว่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันคือสิ่งที่ดี ทำไมเราไม่ทำทั้งชีวิตอะ อะ มันไม่ได้แปลว่าตอนอายุหกสิบแล้วคุณจะต้องมาเบนเพสน้ำหนักแบบโอ้เป็นร้อยกิโลไม่ใช่ มันคือการหากิจกรรมอะไรก็ได้ที่ทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีตลอดชีวิตอะ เออ มันไม่ดีหรอวะ <laughs> ทำไมคนเราถึงไปแบบไปตั้งเป้าหมายระยะสั้นในเมื่อมันคือสิ่งที่ทำได้ทั้งชีวิตอะผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ก็หลังจากแบบเรามีแรงบันดาลใจอะไรแล้วเนี่ย แล้วก็พยายามหาแบบหาเวลาให้กับมัน เลิกหาข้ออ้างว่าเออมันไม่มีเวลา เพราะว่า ทุกคนมีเวลา หลังจากนั้นเราก็ต้องใช้ระเบียบวินัยในการที่จะ ทำให้ตัวเอง consistency หรือว่าสม่ำเสมอได้นั่นเอง นะครับ สุดท้ายมันก็มีแค่นี้ครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเอาไปปรับใช้นะ อืม ก็หวังว่าทุกคนจะออกกำลังกายได้ทุกวันอย่างที่ ทุกคนต้องการนะครับผม